นำโชคไลฟ์สดวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันพ่อนะครับ เป็นวันที่ห้าธันวาคมนะครับ เป็นวันพระราชสมภพนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ สวัสดีผมพี่เดนะครับ น้องเพชรกล้าแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งวันนี้พร้อมแล้วที่จะมาเปิดเผยนะครับโฉมหน้าแล้วก็ makeover makeup กันสุดๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝัน และเธอคนนี้ก็มีฝัน และความฝันของเธอเนี่ยก็กำลังจะถูกถักทอนะครับ ด้วยความงดงามนะครับ แล้วก็ความสวยงามอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เตรียมพร้อมสู่ความงามนะครับ ขอต้อนรับคุณทอฝันหรืออาจารย์แบงค์ของเราครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างดิฉันสวยไหม
เป็นไงครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยขอหัวใจนะครับ
แต่งหน้าเป็นชั่วโมงไม่สวยได้ไง
อ่า อ่าสวยไหมครับ สวย หวานไหมครับผมวันนี้นะมากับ
หวานกรุบ
ลุคสีชมพูเลยชมชมพูทั้งตัวเลยนะครับ ชมพูทั้งชุดเลย
ดิฉันจะแปลงร่างล่ะดิฉันเป็นเซเลอร์วีนัส
อ่า
มีโบมีโบ
นะครับ แน่ครับผมเห็นไหมแน่นอนครับแล้ววันนี้นะครับ เราจะมาบอกโค้งแรกนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วนะครับ คุณทอฝันหรืออาจารย์แบงค์ของเราเนี่ยก็บอกโค้งแรกไปแล้วว่าแปดนะครับแปดจะมาแปดเด่น
ว่าแปดจะมาแปดเด่น
ซึ่งก็มาจริงๆนะครับ
แปดสี่ แต่ว่าเราเก่งแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแต่แปดสี่ไม่ได้ชอบเพราะว่าเป็นเลขที่ยี่สิบปีไม่ออก
ครับ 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 อ่าช่างมาครับ
อืม
ทีนี้เราจะมาพูดถึงเลขโค้งแรกนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ดังนั้นทุกๆคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ใครแชร์ ห้า แชร์ ขอให้ถูกหวยงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เราก็คิดไกลกันแล้วนะครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็นในเลขปิงปองนะครับ น้องเพชรกล้าก็ให้นะครับ คือให้ทุกงวดนั่นแหละครับ อยู่ที่เราเนี่ยครับจะตีได้อย่างไรนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็มีโชคมีลาภกับน้องเพชรกล้านะครับ ในเลข แปดสี่ นะครับ ซึ่งงวดนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้อาจารย์แบงค์มาชี้แจงแถลงไข
แล้วกดใช้ทอฝันหรือพิมพ์ปานอุมาด้วยนะคะ หลายคนบอกชื่ออะไรกันแน่ ทอฝันคือชื่อเล่น
ครับผม
นะที่เอามาแทนคำว่าอาจารย์แบงค์นะคะ
ครับ
เพราะอาจารย์แบงค์คงไม่ได้เหมาะกับลุคอย่างนี้แล้ว
ครับ
<laughs> นะก็ให้เป็นอันนี้ยังอ้าปากมากไม่ได้ยังพูดได้แค่นี้อาจจะยังเสียงอู้อี้อยู่นะ
ครับ
นะยังคือไม่ได้ดัดเสียง
อืม
แต่ที่เสียงเป็นอย่างนี้เพราะว่า
ปากขยับได้ได้แค่นี้
<laughs> ปากขยับได้แค่นี้นะต้องขอโทษด้วยอาจที่อาจจะฟังไม่รู้เรื่อง
เออ ครับ
นะฮะอาจจะยังดูหน้าเบี้ยวอยู่นิดนึง
ครับใช่
หน้าเบี้ยวก็ยังยังไม่ได้คือมันยังบวมอยู่ยังยุบยุบไม่เท่ากันแล้วก็ยังดูเหมือนจะเบี้ยวไปข้างหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าหายยุบเร็วมากแล้วสิบวันเองเนาะสิบวัน
ครับ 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 อืมใช่ใช่
สิบวันเอง
ใช่ด้วยว่า
นะเดี๋ยวเดือนเขาบอกว่าเดือนถึงสองเดือนน่ะถึงจะแบบว่า อ่าไม่เบี้ยวถึงจะบอกว่ายุบหมดนะ
อืม อืมใช่
ถึงจะพูดได้ธรรมชาติมากกว่านี้ขอกำลังใจด้วยนะคะ
ครับอ่าเป็นกำลังใจให้คุณทอฝันด้วยแล้วคุณทอฝันเนี่ยคิดถึงลูกเพจนะครับอ่าก็เลยอยากจะมาไลฟ์สดในวันนี้อยากจะมามาพูดคุยกับลูกเพจ่ทุกคนแล้วก็มาเช็คดวงให้กับลูกเพจทุกคนด้วย
ใช ไม่เขียว เห็นว่าหน้าไม่เขียวแล้วหน้าไม่เขียวจนคุณหมอก็มองงงอะ
อืม ครับ
ว่าทำไมถึงไม่เขียวก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำแล้วจะไม่เขียวบางคนเขียวตาปิดเลย
ครับ อืมอืม
นะคะเออนะดิฉันไม่เขียวเลยอาจจะเป็นเพราะว่าได้รับพรจากพระแม่อุมา
ครับ
เพราะดีชื่อดิฉันได้มาจากพระแม่อุมาประทานมาให้ในนิมิตก็เลยอยากสวยเหมือนพระแม่อุมา
ครับ ครับ
ทำไปทำมาออกมาเป็นพระแม่ลักษมี
<laughs>
<laughs> แนวน่ารักแนวหวาน
ใช่ครับเออ
นะคะก็อาจจะเป็นเพราะพรวิเศษของพระแม่ดูสิหน้าก่อนใครจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวค่อยดูดวงนะ
ครับ
เทียบกัน
อ่า
อันนี้หน้าคือแบบแต่งหญิงเหมือนกันนะคะอ่าแต่งหน้าทำผมเหมือนกันเนาะ
อ่า อืม
อ่ะภาพนิ่งยัง
อ่า
ดูสิ คือคางไม่มีเลยอันนี้มีคางแล้วนะคางนี้ไม่ใช่ซิลิโคนทั้งหน้าเนี่ยซิลิโคนอยู่ที่เดียว
อันที่จะมาดูเลขโค้ง แรกนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์สิบแชร์
ดิฉันจะบอกแล้วนะคะว่าวันที่สิบหกธันวาเด่นอะไร
อ่า ใช่ครับพร้อมหรือยังครับ
อ่ะพร้อมเหอะนะ
อ่า
เดี๋ยวคนดูจะออกไปเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะน้องเพชรก้าอันนี้ก่อนหมุนปิงปองนะยังได้ยังไม่ได้หมุนปิงปองนะคะ สิบหกธันวางวดที่สามสิบห้าที่น้องเพชรก้าจะให้
ครับ
โค้งแรกก่อนหมุนปิงปองนะดิฉันลืมเขียนคำว่า
ครับ
งวดที่
กำกับไปเรียบเรียบร้อยครับผม
งวดที่สามสิบห้าเนาะ งวดที่สามสิบห้าของน้องเพชรก้านะคะ ก็งวดที่สามสิบสี่สี่มาบนมาล่างเลยงวดที่สามสิบสี่สี่มาคือแปดสี่กับเก้าสี่เพราะฉะนั้นงวดที่ สามสิบห้า ห้าเด่นค่ะห้าหรือแปด
อืม
แปดยังเด่นอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แปดหรือสามยังเด่นอยู่เหมือนเดิมแต่ดิฉันชอบแปดมากกว่า
ครับ
นะคะ แคปไว้นะคะว่าเด่นห้าหรือเด่นแปด
ครับ
แต่ให้โฟกัสเด่นเด่นจริงๆเนี่ยคือห้าแต่เด่นรองนี่คือแปด นะคะ
อืม
ดิฉันจะเปิดเผยแล้วนะว่าถ้าเกิดห้ามาเนี่ย
ครับ
ที่มาบ่อยนะคะที่มาบ่อยถ้าห้ามาเนี่ยน่าจะมาจากน่าจะมาจากกับตัวอะไรมากกว่าดิฉันยังพูดไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่า หน้ายังบวมแล้วก็ยังเบี้ยวอยู่คือยังไม่ได้ยุบหมดนะถ้ายุบหมดก็จะเท่ากันหลายคนบอกว่าเฮ้ยอาจจะเบี้ยวเบี้ยวหรือเปล่าเก้า ห้า เจ็ดออกบ่อยมาก
อืมอืม
ห้าเจ็ด ห้าแปดยิ่งบ่อยห้าห้าถ้าเบิ้ลเป็นห้าห้าเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะแคปไว้ค่ะใช่ไหมพี่เดย์ห้าหนึ่งห้าสองไม่ค่อยออก
อืม
ห้าหนึ่งก็มีนะแต่มันนานๆทีห้าหนึ่งหนึ่งห้านานๆทีก็เลยไม่ได้เขียนไว้
นานนาน นาน อืม
นะก็เลยเขียนห้าสาม
ครับ ครับ
ห้าสองสองห้าก็นานๆมาทีไม่เคยไม่ค่อยออกนะคะ
ครับ
นะแต่มันไม่ใช่ไม่เคยออกเคยออกนะห้าสอง
ครับ
ห้าสองสองห้าแต่นานมากดิฉันก็เลยจะเขียนแต่ตัวที่มันออกบ่อย
ครับ อืม
ตัวที่ออกบ่อยก็มีโอกาสที่จะออกอีก
อืม
นะเหมือนแปดสี่อ่ะมันไม่ได้ออกมาในรอบยี่สิบปีมันเพิ่งมาออกเหมือนดาวหางฮัลเล่อ่ะ
อืม อืม
ถ้าแปดสี่ออกไปงวดที่แล้วนะรับรองว่าอีกสิบยี่สิบปีจะไม่มาออกอีกนะคะแปดสี่
อืม
เพราะเหมือนดาวหางอ่ะนานๆมาทีนะคะ
อืม
นี่ แคปไว้นะ
อืม
ทอฝันเขียนให้แล้วนะคะชอบเลขไหนนะ มีคนจะมาเยอะนะ งานที่ไหนนะพี่เดย์บอกจะไปจะไปเนี่ย
อืม อ่า อ่าเดี๋ยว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 เราจะแจ้งที่หน้าเพจนะครับผม เราจะแจ้งที่หน้าเพจนะครับ
งานอะไรนะงาน งานเป็นงานอะไรคะ
อ่าจะวันนั้นจะเป็นงานขอบคุณสื่อมวลชนด้วยครับที่มาทำข่าวนะครับแล้วก็มาถือโอกาสนะครับที่จะมา
อ่ะซูมเข้ามาอีกทีหนึ่ง
กินเลี้ยงปีใหม่กันแล้วก็อวยพรวันเกิดน้องเพชรกล้ากันครับ
ดิฉันให้เรียบร้อยแล้วแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะเพราะยังไม่ได้หมุนปิงปองด้วย
ครับ อืม
ต่อให้หมุนปิงปองแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะออกหรือไม่เกิดอะไรขึ้นคะทีมงานคะจัดไฟ
อืม อ่า
อ่ะ เห็นหรือยังอาซูมเข้ามาค่ะ ให้น้องเพชรกล้าถือนะเด่นห้าเด่นรองแปดนะคะเด่นห้ากับแปด
อืม อืม
อืม ก็จะมีห้าสามห้าห้าหกห้าเก้าเขียนอันเดียวกันแล้วห้าเจ็ด ห้าแปดแปดห้ากลับกันเองนะคะ
อืม
แล้วก็เลขเบิ้ลก็เป็นห้าห้าเลย
อืม
อันนี้คือที่ออกบ่อยพี่เดย์ยังไม่ทันหมุนปิงปองเลย
อืม ไม่น่าเชื่อ
พี่เดย์ซื้อปิงซื้อลอตเตอรี่ก่อนหมุนปิงปองได้ได้มาตั้งเยอะ
นี่ไปทำบุญนี่ขนลุกเลย ผมกับอาจารย์แบงค์ไม่ได้คุยกันเลยนะ
ไม่ได้คุยกันว่าจะซื้อห้าใช่ไหม
ไม่ได้คุยเลยนะคุณผู้ชม
ซื้อห้ามาเต็มเลย
เฮ้ยขนลุก เมื่อกี้อาจารย์แบงค์เขียนเลขนะครับแล้วผมไปทำบุญที่บุรีรัมย์เราก็อยากจะเสี่ยงโชคจากแดนไกลเนาะไหนๆได้ไปทำบุญ สร้างหลังคาโบสถ์แล้วนะครับปิดหมดเลยห้าแสนปัจจัยทั้งหมดเป็นห้าแสนแปดหมื่นนะครับห้าแสนแปดหมื่นกว่าบาทก็ เลยซื้อ อ่าเลขนี้ครับก็เคยก็เลยซื้อแปดห้า อืม แปดห้า นะครับซื้อแปดห้า
ยังไม่ได้หมุนปิงปองเลยนะเนี่ย
นะครับแล้วก็ห้าแปด แล้วก็ห้าแปดนี่ยังไม่หมุนปิงปองนะคือผมซื้อมาก่อนเพราะว่าเราไปเสี่ยงโชคเอ้ยเราไปทำบุญอ่าทั้งหมดเนี่ยยอดยอดยอดเงินเนี่ยห้าแสนแปดหมื่นกว่าบาทก็เลยซื้อแปดห้าห้าแปดไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วก็ห้าแปดแปดห้าเราก็เลยเอ้ยเผื่อแปดจะเป็นสามเว้ยแล้วก็ซื้อห้าสามนี่ไงห้าสามแล้วก็สามห้า นี่ ซื้อลอตเตอรี่บ้านนอกเลยเนี่ยไม่ได้มีว่าสองตัวเอ้ยอะไรนะเป็นแพ็คแบบสองใบสามใบห้าใบไม่มีซื้อเป็นอย่างละใบผมก็ซื้อเหมาหมดเลยนะก็ซื้อจากที่บ้านนอกที่บุรีรัมย์เลยก็วันนี้อาจารย์แบงค์ก็มาเขียนแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยมีห้ามีทั้งห้าแปดมีทั้งห้าสามเนี่ย ตรงตามนี้เป๊ะเลย
อืม
นะครับ ตรงตามนี้เป๊ะเลย
แต่ดิฉันชอบห้าแปดมาก
อืม
เชื่อว่าแปดน่ายังมาอยู่
ก็แปลกดี
นะน่าจะยังมีแปดอยู่
ก็แปลกดีแปลกดี แปลกดีซื้อมาแค่สองเลขเนี้ย
ซื้ออะไรนะห้าสามกับห้าแปด
เออห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสามสามห้า
ห้าสามยังต้องตามอยู่นะคะเพราะว่าเป็นอายุดิฉัน
เออ ห้าแปดแปดเออใช่
เออห้าสามสามห้าเป็นอายุดิฉันนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อาจจะออกงวดนี้ก็ได้คุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้